วันนี้มาตามหมายสามกุ๊กนะครับ น้องชายบอกมาต่อนะครับ ก็ไม่มีนกขันเลยนะครับ สักตัว แต่มีตัวหนึ่งนะครับมาสู้ ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่าครับ แต่ใส่นี่ใส่ตรงที่บอกเลยนะครับ ถูกแล้วนะครับ ตอนนี้นกถูกแล้วนะครับ ครูทำใส่กันนานมากนะครับ เสียงกลางอยู่นะครับ น้องบอกว่าเสียงกลางนะครับ สามกุกเต็มนะครับ แต่ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ เห็นลงไปสู้กันนานนะครับ ไม่ได้ยินเสียงขันนะครับ เห็นแต่ดิ้นดิ้นอยู่ข้างกระโจมอยู่นะครับ เมื่อกี้ ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ เงียบไปแล้ว เงียบไปเลยนะครับ เห็นคู่ใส่กันนาน เห็นบินตกอยู่ข้างกระโจมนะครับ เมื่อกี้ ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะครับ อยู่อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะใช่ตัวสามกุ๊กหรือเปล่านะครับ แต่ใส่ไม้ตัวสามกุ๊กแล้วครับ ใส่ถูกที่อยู่นะครับ สู้กันนานมากนะครับ เหมือนมีคูอ่างด้วยนะครับ โดนนิ้วนะครับตัวนี้ ถ้าเป็นสามกุ๊กให้ก็คุ้มนะครับ คู่หนึ่งนะครับ โดน 2 นิ้วนะครับ โดน 2 นิ้วนะครับ โดน 2 นิ้วนะครับ โอ้ ดูหน้าดูตาก่อนนะครับ นกสามกุ๊กหรือเปล่านะครับ ต้องรอฟังอีกนานนะครับ คงไม่ได้ไปไหนหรอกครับ รอฟังมันขัน น้องบอกว่านกสามกุกจะขันอยู่ตรงนี้แหละครับ นี่แหละครับ ต้นจามจุรี ภาษาบ้านเฮากับกกซ้ำสาแหละครับ มาก็ไม่เห็นนกขันนกอะไรนะครับ มีแต่นกเอี้ยง เงียบ แต่เห็นนกตัวหนึ่งบินมานู่นแหละครับนะ บินมาโพนต้นมะม่วงนะครับ มีต้นสะแบง มีต้นอะไรอยู่ข้างๆนะครับ ทำอยู่นั่นแหละครับ เห็นได้ยินทำอยู่นั่น สักพักลงมาสู้เลยนะครับ ลงมาสู้เลยนะครับ ลูกชายก็จัดเต็มเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะครับ ยังไม่แน่ใจ เพราะว่าไม่ขันให้ได้ยินเลยนะครับ มาถึงก็เรียกเรียกทำเลยนะครับ แต่เสียงกลางนะครับ เสียงเนี่ยใช่นะครับ ก็ไม่เห็นนกขันเลยนะครับ ไม่รู้ว่า มันมีหรือเปล่าครับ ตามส่งคลิปมาน้องส่งคลิปมาให้ดูก็3 กุกแล้วครับ เสียงกลาง ก็มาใส่อยู่ข้างๆอยู่นะครับ มันมีไม้ ตรงนั้นมันใส่ไม่ได้ครับ ก็เลือกที่ข้างๆนี่แหละครับ ใกล้ๆกันเลยนะครับ ใส่ ใต้ต้นว่านี่ครับ ใกล้ๆต้นจามจุรีเนี่ยครับ น้องส่งคลิปให้ดูตอนอยู่ต้นจามจุรีครับ ถ้าเป็น3 กุกก็คุ้มค่านะครับ3 กุกเต็มนะครับ นกตัวนี้นกอยู่นี้นะครับ ดูนะครับพี่น้องมันจะ3 กุกหรือเปล่านะครับ ปากสั้นดีนะครับ นกตัวนี้ลายก็สวย แอดก็ต้องคงอยู่นี่อีกนานนะครับ รอดูก่อนว่า มันจะใช่หรือเปล่า ยังไงก็ต้องขังไว้ก่อนล่ะครับ ใส่ถูกที่อยู่แต่ไม่รู้ว่าขันกี่กุ๊กล่ะครับ เสียงกลางแน่นอนครับตัวนี้ ทำใส่มีคูอ่างด้วยนะครับ ให้แต่มาสู้นะครับ หลายวันแล้วครับ ลูกชายไม่ได้ออก ใส่ถุงเรียบร้อยนะครับ จะเป็น3 กุ๊กหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ก็ต้องขังแหละครับตัวนี้ ขังไว้ดูก่อนนะครับ ก็พอดูได้นะครับ ความสวยก็โอเคอยู่นะครับมันยังไม่ชัดนะครับ ต้องขึ้นกรงดูนะครับ ลูกชายครับ นานๆได้ออกที หนึ่งแต้มแล้วนะครับผมวันนี้ จะออกหมายไหนต่อนะครับ ยังไม่รู้นะครับ แต่ต้องดูหมายตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้ามีก็คงขันให้ได้ยินนะครับ เพราะว่าตั้งแต่มายังไม่ได้ยินเลยนะครับ ยังไม่ได้ยินนกขันนะครับ หนึ่งแต้มครับผม พอได้โม้อีกแล้วครับ โม้ไปเรื่อยแหละครับ แอด ตามภาษาคนโสดครับ ถ้าเป็นสามกุ๊กก็คุ้มเลยแหละครับ นู่นแหละครับ พื้นที่ก็เหมาะอยู่นะครับ เป็นทุ่งนากว้าง โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับผม มันหมานครับผม มันหมาน คืนหมานหวานเจี๊ยบครับผม เก่งกองทิพย์จัดให้ครับ เจ้าร้อยลูกชายครับ เจ้าร้อยจัดให้แล้วนะครับ แต้มแรก ดูตั้งต่อไปนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวแอดขออนุญาตไปกินข้าว พาลูกชายกินข้าวก่อนนะครับ มาแต่เช้านะครับ ยังไม่ได้กินอะไรกันเลย จบการโม้ครับผม หนึ่งแต้มยามสายๆ หน่อยครับ